สวัสดีครับ ผม ปังปอนนะ วันนี้คุณอยู่กับรายการ l r Gamer วันนี้เราจะมารีวิวเกม Fisker.io หรือเกม Spinner จอมหมุนเอง ซึ่งเป็นเกมจำลอง เป็น Spinner เพื่อฆ่า จัดการคนครับ ถ้าเป็นยังไงเราไปเริ่มกันเลย นะครับเริ่มมามันก็จะสุ่มว่าจะสีไหนเอา นะครับ เปลี่ยนไปแล้วก็ หาพวกจุดนี้ไปเก็บเลยดีกว่า เยอะแล้วเราก็ไปชนคนอื่นจนกว่า คนส่วนนี้แล้วแตกกระจาย แล้วก็จะมีนี้ขึ้นมานะครับ ผมเกลียดสีนี้สีอุนจิ อายะเอ้ยเอ้ย นี่อุ้ยอุ้ยโทรศัพท์ผมเป็นอะไรเนี่ย นี่ที่รอดมาได้ไม่มันอ๋อตรงนี้มีบุ้งนี่ โอ้ยเนาะเออตาย สีอะไร โอ้สีฟ้าเลยเหรอ โอ้ยเนาะเอ้ยเอ้ยสองหนึ่งตัวครับ มันเริ่ม จะหมด เอาตายแล้วเนาะ ผมไม่ยอม ไม่ยอมโอ้ ทางนี้เป็นสีม่วง ลูกปืนสีแดงครับ หนึ่งตัว four kill five five โอ้ตัวนี้สีชมพู เอ้ย อืม อืม เอา ไม่น่าเพิ่มเสียงเลย บัดโธ่ โอ้ยสีประวัติสีแดงลูกปืนเหลือง หาอะไรกินเพื่อไปสู้กันตอนนี้เราต้องครอบครองบัลลังก์นะครับ บัลลังก์มัน กูยังไม่ขาดคำตายแล้วนะ ไม่ยอมโอ้ตอนนี้จะเป็นสีแดง เรื่อยๆ เราก็คือไททันโกเอา ไททันกรอเอา อย่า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 ตายหนึ่งตัวตายหนึ่งตัวโอ้ ครั้งนี้กลับมาโหด 4 kill 5 kill เอ้ย สามตัว เอ้ยอุ้ย ครับ อุ้ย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 ก็จะตายก็จะตายก็จะตายโว้ยโว้ยโว้ย เดี๋ยวเปลี่ยนอันนี้ก่อนเอา เป็นไรไม่ต้องเปลี่ยน ชื่อธรรมดาเอลริด อู้อันนี้เขียวสีโปรด เฮ้ยลูกปืนสีขาวเข้ากันมาก เป็นเนื้อหายากนะครับ สำหรับเกมนี้ แต่ผมอยากเลือกจริงๆไม่มี อย่างนี้ เออเออเออ อู้ แต่ฆ่าตัวที่ว่ามันเป็นพระราชาได้นะครับ ก็คือ ถ้าเราอยากเป็นแบบที่หนึ่งก็ฆ่าไปเยอะนะครับ โอ้รีบแดกแล้วไปตาย ตายเลย โอ้ยไม่เอาโอ้ย ตอนนี้แดง โฟดนี่เดินของวง เอา อุ้ยอุ้ยเลยเลยเลยถือละถือละ แต่กัน ที่ท่านทั้งหมด คือที่ท่านจะเล่นเก่งนะ พวกที่กูทำลาย ไอ้สัตว์หน้าไททันให้หมด อุ้ยไททันกอดชุกกระแทกหน้าอย่างมันตะบด ยีได้เป็นไททันแอนนิ่ง อันนี้ไปไปไปแล้วเอ้ย อันนี้จะตายอันนี้จะตาย โทรศัพท์มันแย่ไป โอ้ยเอ็ง เฮ้ยน่า โทรศัพท์ผมไม่ค่อยดีนะครับก็ขอไปที่โทรศัพท์มันเป็นอย่างนี้ มา เออ อามือดราก้อน ก็จัดการ อุ้ยเยอะตกใจหมด อุ้ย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  ย Come on, come on. โอ้ยเนาะ ตายแบบอนาถ อย่าละในกู อย่าละในกูอยู่ โอ้ย ไม่ยอมแล้ว อุ้ย มันเป็นราชาคิง เป็นราชา ไม่เป็นไร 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 ครั้งนี้เอาจริง เอาจริงบ้านมึงเนี่ย โอ้ย เริ่มได้เป็นสีแดงบ่อยครับ โอ้ย เยอะ อาสมองปะกาย What the fuck, babe? อ๋อ มันจะไปตามดาเมจนะครับ สามตัวครับ ตอนนี้เริ่มเป็น King of the Spinner เอ้ย โอ้ย โอ้ย ผมกาย ผมกาย ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไม่ว่าที่ไปด้วยครับ สวัสดี สวัสดีครับ